เรียกว่าความหวานทะลุจอออกมาจากซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเธอไปแล้วล่ะค่ะสำหรับสองหนุ่มคู่จิ้นซีพฤกษ์และนุนิวชวรินทร์เมื่อทั้งคู่เขาควงกันไปเที่ยวพักผ่อนเติมหวานกันถึงทะเล งานนี้ก็ปารูปคู่สุดฟินมาให้แฟนๆได้กรี๊ดจิกหมอน แบบเต็มๆไม่ปล่อยให้คิดถึงกันนานค่ะ ยิ่งล่าสุดนะคะ นุนิวก็เสิร์ฟหวานสุดๆกันถึงเตียงนอน โพสต์คลิปสุดฟินความปลุกเฮียยังไงให้ชาวด้อมเขินขนาดนี้ โดยได้ระบุแคปชั่นเขาว่า Wake up wake up ตื่นได้แล้ว เช้าอันสดใสรอเราอยู่ ซึ่งเฮียซีนะคะก็ได้เข้ามาคอมเมนต์เขาว่า สดใสช่วงไหนหนู นึกว่าอยู่คอนเสิร์ต โอ้ย บอกเลยค่ะว่าปลุกแบบนี้เฮียอยากนอนต่อนานๆแน่นอนเลยล่ะค่ะนุนิว ก็หนูน่ารักขนาดนี้อะเนอะ
Limitless diamond sky, a whole new world, a hundred thousand things to see. I'm like a shooting star, I've come so far, go back to where I used to be. Horizons to pursue. Anywhere it's time to spare. Share this whole new world with you. I whole new world, new world.
โอ้ยไปเลยโลกหน้าไป เลยโลกหน้าไปเลย
This where we'll be. Hundred
เลย
things
หน้าเลย
for you and me. เช้าแล้ว wake up wake up ตื่นได้แล้วเช้าแล้วเช้าสดใสออก
ตื่นนานแล้วหนู เก็บเป๋าไว้